กายวันนี้วันสำคัญกาย
ไปโรงเรียนไหน
<laughs> โรงเรียนใหม่ไม่ใช่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นโรงเรียนใหม่ของหนูหรือเปล่านะ
กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
<laughs>
ชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นอะไรกท
ดอกไม้ประจำโรงเรียนชื่อ
ช่องโค
สีประจำโรงเรียนคือ
ม่วงและทอง
ความหมายของสีประจำโรงเรียนคือ
ม่วงคือกษัตริย์ ทองคือความร่ำรวย
โอ้ยท่องมาเต็มที่วันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอะไรคะ
ไหนแนะนำวันนี้เป็นวันที่พวกเราจะพาน้องกายนะคะไปสอบไปสมัครสอบแล้วก็สอบสัมภาษณ์ในวันเดียวกันเลยค่ะที่โรงเรียนกรุงเทพ
อ๋อจะเข้าป.1โรงเรียนกรุงเทพคริส่เตียนวิทยาลัยเนาะพร้อมไหมครับ
ใช
สวัสดีค่ะ
อ่าไหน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 ท่องไปสิแนะนำตัวเอง
แนะนำตัวเองแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอัคราพิพัฒน์สิมาพิเชษ ชื่อเล่นชื่อการ ลงมาจากโรงเรียนอนุบาลรจิราภา
คุณแม่
คุณแม่ทำงานเย็บผ้าคุณพ่อทำงานเขียนบล็อกเกอร์
เขียนบล็อกเกอร์คืออะไรครับ ฮะเขียนบล็อกเกอร์คืออะไรครับ
อ่ะ
เขียนนักท่องเที่ยว
นั่น <laughs> นะนี่เราท่องกันเต็มที่เลยนะฮะ
เขียนนักท่องเที่ยว คือจริงๆเราไม่ได้สอนจะบอกว่าโรงเรียนน้องกายเนี่ยอนุบาลโรจจิราภาคือเป็นโรงเรียนที่ดีมากเขาตั้งแต่เปิดเทอมมาเขามีการทยอยเตรียมตัวให้น้องๆแล้วก็ช่วง2
เออ อ๋อเป็นเตรียมตัวให้
สัปดาห์ก่อนสอบนี่เป็นอะไรที่เข้มงวดมากๆ
โอเค
ติวเขาเรียกไงอะติวทั้งจำลอ
เข้มข้นค่ะ
งสนามสอบจำลองสนามสอบสัมภาษณ์จริงๆเลยซึ่งโอเคเลยคือแบบเราก็สบายใจไปเปาะหนึ่งนะ
อ๋อ เออ จะทำได้ไหมครับมั่นใจไหมครับฮะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับต่ออ่ะเดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยน้องกายกันนะวันนี้สอบคนเดียวนี่แหละเอ้ยสอบสองคนผู้ปกครองต้องเข้าไปด้วย
อ่ะงั้นเดี๋ยว ใช่ ผู้ปกครองด้วยวันนี้ป๊าป๊าก็จะต้องเข้าไปทำข้อสอบนะคะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งชะตากรรม
อ๋อ
จะหมู่หรือจ่าอยู่ที่ป๊าป๊าอยู่เหมือนกัน
ตอนแรกมันไม่ใช่ป๊าป๊าไม่ใช่เหรอเออแล้วอยู่ดีทำไมป๊าป๊าโยนให้ป๊าป๊า
ก็ป๊าป๊าเป็นนักเขียนไงป๊าป๊าก็เลยต้องส่งตัวแทนป๊าป๊าเข้าไป
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องสู้เต็มที่นะครับกายสู้ไหมครับแล้วเจเจเป็นไงเจเจ
ไม่ต้องทำ
เอาไว้ต้องทำอะไรเจไปให้กำลังใจ
ไปให้กำลังใจใช่ไหมคะ
เกต
จริงก็ไม่
เกตเอาไอ้อะไรนะไอ้ผู้อ่ะไปเต้นหน้าห้องสอบแล้วกันนะเชียร์ลีดเดอร์
บึมบึมบึ
ฮะ
ไม่เอา
ม
เอาไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถแล้วนะคะตื่นเต้นไหมกาย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วป๊าป๊าล่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นกว่ากายอีก
<laughs> เพราะป๊าป๊าจะต้องเข้าห้องสอบด้วยแต่การเข้าห้องสอบของป๊าป๊าเมื่อกี้มีคนบอกแล้วว่าคุณครูบอกว่าไม่มีผลค่ะ
ไม่มีผลเหรอคะ
คือ
แล้วได้สอบทำไมฮะไม่มีผล
ไม่คือผ่านก็ผ่านเลยไม่ได้มีผลต่อคะแนนแบบคะแนนมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูทัศนคติซึ่งถ้าใครตอบแบบ
อ๋อ
ไม่ตรงใจแล้วมันไม่ใช่แนวโรงเรียนก็คงตกตั้งแต่ทีแรกอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าก็กลัวตรงนี้อะค่ะ
โอ้ยไม่ป๊าก็ต้องตอบดีๆดิถึงมันจะไม่ตรงใจเราใช่หรือเปล่า
ให้ป๊าเขียนดออีดีทุกอันเลยใช่ไหมคะตอบดีๆ นะ
อันนี้ก็นะคิดเอาเอง
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะถึงโรงเรียนละเจอที่โรงเรียน
ถึงไฟแดงนึงก็ถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเจอที่โรงเรียนค่ะ ถึงแล้วค่ะโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะคะ
ไปค่ะเตรียมตัวแล้วค่ะสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
มาม่าเคยมายังคะกรุงเทพเจียนเหรอ
เคยเลยจะบอกว่าสนามบอลใหญ่มากป๊าป๊าเข้าไปดู
สนามบอลใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมกันค่ะสีประจำโรงเรียนเขาคือสีอะไรนะครับกาย
หายไปก่อน
เนี่ยม่วงและทองนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะถ่ายรูปกับป้ายโรงเรียนหน่อยลูก1 2 3โอ้ยเด็กนักเรียนเต็มเลยอ่ะ โอ้นี่มาจากสถาบันต่างๆนะฮะ มีเพื่อนๆเราชุดเดียวกันไหมฮะโรจจิราภามีไหมฮะ
มีค่อยๆทยอยกันมาค่ะ
นก ไหน
กันเต็มเลย
โอ้นี่ไงโอ้นี่สนามบอลเหรอฮะ
นี่เราจะบอกนะว่าที่โรงเรียนเนี้ยเขามีชื่อเสียงด้านการเตะฟุตบอลมากๆเลยเป็นโรงเรียนชายล้วนที่มีเขาเรียกว่าการแข่งขันจตุรมิตรใช่ไหมคะซึ่งจะแบบแข่ง4โรงเรียนแล้วก็จะ
อ๋อ
เอ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าได้แชมป์บ่อยปะ
เดี๋ยวกลายเป็น
ได้บ่อยได้บ่อยเก่งสุดเลยอ่ะ นี่กายอยากมาเรียนโรงเรียนนี้เปล่า
เนี่ยมีเพื่อนหนูอยู่ตรง
ฮะ เกสเป็นไงโรงเรียนสวยไหม
มีเพื่อนหนูอยู่ตรงนู้นด้วย
อ๋อเหรอไปทักทายหน่อยค่ะ เอ้านี่เจอเพื่อนเนี่ย โอ้เพื่อนเพียบเลย เพื่อนเพียบเลย
ตามไป
โอ้ ไปสำรวจโรงเรียนต่อนะ
ตอนยังไม่ถึงแค่สนามบอลนี้
ไปสำรวจโรงเรียนต่ออะไรลูก โอ้โรงเรียนสวยอ่ะ โรงเรียนสวยเนาะฮะว่าไงคะเกส
โรงเรียนนิวสาทรเนี่ยยังไม่ใหญ่เท่าสนามบอลนี้
ลงน้องเกสจะเข้าภาคอะไรคะ ภาคไทยหรือ EP ดีคะ ฮะ
EP มั้งเอ้ยไม่ใช่
เอา
จะไอ้เข้าไม่ใช่หนูเข้า
มาสอบก็ยังเจอแฟนคลับนะคะ bye bye หน่อยดูออกคลิปด้วยลูก ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ แมทธิวอ๋อรอดูคลิปด้วยนะครับหนูออกเลย
5 ขวบ
อ๋อ5 ขวบอะครับสอบเหมือนกันใช่ไหมครับโอ้ย
เท่ากายเท่ากายเท่ากาย
เดี๋ยวมาเจอที่โรงเรียนนี้นะครับ
แม่แอนค่ะ
วันคลิปนี้มีหนูด้วยนะ
อ้าวมีในคลิปนะ
นะน้องอะไรนะครับ
น้องฟ้า
อ๋อแล้วมาเจอแล้วสอบให้ได้นะมาเจอกันที่โรงเรียนอีกนะ
สู้ไหมบอกพี่ดิสู้ไหมคะบอกพ่ออินแหละ
สู้ไหม สู้ๆครับ มีสาวมาเป็นแฟนคลับด้วย น้องอะไรคะ
น้องมิวชื่ออะไรคะ
คลิปนี้มีหนูอยู่ในคลิปด้วยนะคะ
ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ฮะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ดังๆค่ะ
โอ้ยไม่ได้ยินเลย <laughs> เขินค่ะ อย่าลืมดูนะบ๊ายบายค่ะ นี่โรงเรียนเขา มีชื่อเสียงนะเนี่ยผลงานเพียบเลยค่ะ เรียกว่าได้ทั้งกีฬาได้ทั้งวิชาการกีฬาเลย
วิชาการและกิจกรรมคือโรงเรียนนี้เขาส่งเสริมมากๆเลย
ไม่รู้จะได้เรียนกับเขาไหมนะฮะ เอาใจช่วยน้องกายกันด้วยนะฮะใครดูอยู่ก็ต้องเม้นเอาใจช่วยน้องกายเนี่ยนะ
สู้ค่ะ
หลั่นล้าอยู่เลยค่ะเหงื่อเริ่มแตกแล้ว
แตกแล้วอยู่นิ่งๆหน่อยสิ
ระหว่างรอค่ะเป็นไงฮะ
อย่ากินแต่ปีโป้นะ
กินอะไรฮะ
ปีโป้นมสดอะไรสักอย่าง
โอ้นมสดค่ะ
เกสเขาบอกว่ามีช้อนใหญ่
นี่ออกมานี่
ไปเอาช้อนใหญ่
นี่
เอาช้อนเจมา
เจ้ากล้วยอ่ะเจ้ากล้วย
เนี่ยช้อนใหญ่อยู่ตรงนั้น
หยุดหยุดหยุด
เอาให้เย็นๆไง
ไปเอาช้อนใหญ่ให้หน่อย
บรรยากาศก็ ไม่เห็นจะมาเหมือนสอบตรงไหนนะ เหมือนมาปิกนิกหน่อยอ่ะ
ตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ
กินน้ำแข็งใสรอกันนะ
กินน้ำแข็ง กายอย่าป่วนได้ไหมเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาของพวกเราแล้วสองคนนะ
ใช่ ไม่สู้
สู้ไม่สู้สู้นะครับ
<laughs>
ไปมาบายบายมามาก่อนเลย
มาเอาใจช่วยนะคะลูกบ๊ายบาย
ไป
โอเค
ไปเข้าไปเลยลูกเข้าไปเดินเข้าไปเลย ตอนนี้สอบเสร็จแล้วครับสอบสัมภาษณ์แล้วเป็นไง
เราได้สติกเกอร์มาด้วย
อ๋อเป็นไงง่ายไหมครับ ง่ายเหรอทำได้ไหมครับเขาถามว่าอะไรครับ ถามว่าอะไรครับพูดดังๆจำได้ไหมเนี่ย
เขาให้วาดรูป
วาดรูป แล้วกายวาดได้ไหมครับ
ได้
อ๋อเก่งอย่างเลยเนาะอาทิตย์หน้ามาสอบอีกทีครับโอเคสู้ๆผ่านไปแล้วค่ะกับการสอบสัมภาษณ์นะคะ
เป็นไงครับ
อาทิตย์หน้ายังต้องสอบข้อเขียนอีกนะครับ สู้ๆอยู่แล้วเนาะสู้อยู่แล้วเนาะ โอเควันนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย